ขอบคุณนะครับคุณสาธนีครับส่วนทางด้านของสวนดุสิตโพลนะครับระบุว่าประชาชนนั้นอยากให้กกต.เร่งจัดการเลือกตั้งและให้ศาลพิจารณาตัดสินคดีอย่างเที่ยงตรงยุติธรรมครับและนอกจากนี้ยังอยากให้ทหารยืนเคียงข้างประชาชนปกป้องประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดด้วย สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศถึงการระดมความคิดเห็นช่วยหาทางออกให้กับประเทศไทยโดยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่อยากให้กลุ่มทหารยืนเคียงข้างคอยช่วยเหลือประชาชนปกป้องประเทศถึงร้อยละ 61.18 รองลงมาไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นกลางยุติธรรมไม่ยอมให้การเมืองแทรกแซง ขณะที่ในส่วนของกลุ่มศาลยุติธรรมประชาชนอยากให้พิจารณาตัดสินคดีความต่างๆอย่างเที่ยงตรงยุติธรรม ส่วนกลุ่มคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประชาชนอยากให้จัดการเลือกตั้งให้เร็วและโปร่งใสทุกฝ่ายให้การยอมรับ ส่วนกลุ่มสวเห็นว่าจะต้องทำหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เอ็นเอียงคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน สำหรับกลุ่มองค์กรอิสระประชาชนอยากเห็นความเป็นอิสระเป็นกลางดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ขณะที่กลุ่มตำรวจอยากให้รักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชน ส่วนกลุ่มแกนนำมวลชนนะครับทั้งม็อบประชาธิปัตย์และนปช.ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 52.10 ไม่อยากให้เกิดการยั่วยุปลุกระดมไม่นำประชาชนออกมาเคลื่อนไหวหรือเสี่ยงอันตราย รองลงมาร้อยละ 26.93 อยากให้เจรจาพูดคุยรับฟังความคิดเห็นเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันและสุดท้ายร้อยละ 20.97 อยากให้ยุติการชุมนุมเรียกร้องด้วยวิธีการอื่น ขณะที่ความเห็นต่อกลุ่มนักการเมืองและพรรคการเมืองประชาชนส่วนใหญ่ต้องการนักการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันไม่เห็นแก่พวกพ้องไม่มุ่งเอาชนะคะคานฟังเหตุผลซึ่งกันและกันโดยประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 62.85 อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาความขัดแย้งฟังเสียงส่วนใหญ่ทำในสิ่งที่ถูกต้องคำนึงถึงส่วนรวมมากที่สุดรองลงมาร้อยละ 27.44 อยากให้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีครับ สำหรับภาคประชาชนอยากให้มีสติมีเหตุผลรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างร่วมมือร่วมใจกันรองลงมาก็คือเคารพกฎหมายและให้ความร่วมมือกับภาครัฐครับ